ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะเจาะลึกทุกสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับ Isuzu Trump Extreme X สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ที่ทุกคนรอคอยขอแจ้งให้ทราบว่าณเวลาที่บันทึกเทปนี้รายละเอียดอย่างเป็นทางการทั้งหมดยังค่อนข้างน้อย เราจึงขอรวบรวมคำใบ้ที่น่าเชื่อถือ ข่าวซุบซิบจากวงการและสิ่งที่เราสามารถสรุปได้จากทิศทางของแบรนด์และการเปิดตัวล่าสุด ดูเหมือนว่า Isuzu กำลังเตรียมที่จะขยายขอบเขตด้วย Trump Extreme X สี่ โดยวางตำแหน่งรถให้ดุดันกว่ารุ่นก่อนก่อนหลายรุ่นหากพิจารณาจากคำแถลงและภาพคอนเซปต์ล่าสุดของ Isuzu จะเห็นได้ว่าเรากำลังมองไปที่รถยนต์ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับประโยชน์ใช้สอยระดับพรีเมียม ซึ่งสามารถรองรับการใช้งานแบบออฟโรดหนักหน่วง พร้อมกับมอบความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัย แม้ว่าชื่อ Extreme X สี่ จะบ่งบอกว่ารถรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการใช้งานบนเส้นทางที่ยากลำบาก แต่ก็แฝงไว้ด้วยสถาปัตยกรรมขับเคลื่อนสี่ล้อ และด้วยป้าย Extreme เราจึงคาดว่าจะมีการอัปเกรดช่วงล่าง ระบบป้องกันใต้ท้องรถและอาจรวมถึงระบบส่งกำลังที่ปรับแต่งมาเป็นพิเศษ ภายในห้องโดยสารความคาดหวังอย่างสูงคือ Isuzu จะยังคงใช้ประโยชน์จากความเชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์ดีเซลอันเป็นที่รู้จักกันดี ดังนั้นเครื่องยนต์ดีเซลแรงบิดสูงจึงดูมีความเป็นไปได้สูง อย่างไรก็ตามมีสัญญาณบ่งชี้ว่า Isuzu กำลังพิจารณาตัวเลือกไฮบริดหรือเชื้อเพลิงทางเลือกในทุกรุ่นย่อย ดังนั้นเราจึงไม่ควรตัดระบบไฮบริดแบบอ่อนหรือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบไฟฟ้าบางประเภทออกไป ซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจ Trump Extreme X สี่ ไม่ว่าในกรณีใดระบบส่งกำลังหน้าจะได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด ความแข็งแกร่งและความทนทานในการลากจูง มากกว่าสมรรถนะที่ความเร็วสูงเพียงอย่างเดียว ซึ่งสอดคล้องกับชื่อเสียงของ Isuzu ในด้านความแข็งแกร่งทนทานและความน่าเชื่อถือ ภายในห้องโดยสารแหล่งข่าวระบุว่าจะได้รับการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับ Isuzu รุ่นเก่าคาดว่าจะมีการตกแต่งภายในที่หรูหราขึ้น พร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ปรับปรุงใหม่ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง วัสดุระดับพรีเมียม และระบบควบคุมเฉพาะสำหรับการขับขี่แบบออฟโรด เช่นโหมดการขับขี่บนภูมิประเทศระบบบล็อกเฟืองท้ายระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขา ด้วยชื่อรุ่น Extreme คุณสมบัติต่างๆ เช่นเฟืองท้ายแบบบล็อกอิเล็กทรอนิกส์ แผ่นกันกระแทกล้อ ยางขนาดใหญ่ขึ้น และอาจรวมถึงท่อหายใจหรือช่องรับอากาศแบบยกสูงที่เป็นอุปกรณ์เสริม อาจปรากฏอยู่ในข้อมูลจำเพาะคาดว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะสะท้อนถึงบุคลิกสองบุคลิกนี้ คือภายนอกแข็งแกร่งและบึกบึนแต่ภายในหรูหราและใช้งานง่าย จากมุมมองขององค์การเปิดตัวรุ่นปี สองพันยี่สิบหก บ่งชี้ว่าอาจมีการเปิดตัวในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า หรือต้นปี สองพันยี่สิบหก และจะมีการส่งมอบตามมาหลังจากนั้น เนื่องจากผู้ผลิตรถยนต์หลายรายกำลังเปลี่ยนไปสู่สภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้น การปล่อยมลพิษความปลอดภัย จึงมีความเป็นไปได้ที่ Isuzu จะเปิดตัว Trump Extreme X สี่ โดยคำนึงถึงตลาดทั่วโลก โดยอาจมีข้อมูลจำเพาะเฉพาะภูมิภาคสำหรับประเทศต่างๆ เช่นเอเชียตะวันออกกลางและออสเตรเลีย ซึ่งเป็นตลาดที่ให้ความสำคัญกับการใช้งานแบบออฟโรด ยังไม่มีการเปิดเผยราคาแต่การวางตำแหน่งรถให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านออฟโรดระดับพรีเมียม บ่งชี้ว่ารถรุ่นนี้จะมีราคาสูงกว่ารถกระบะ รถอเนกประสงค์พื้นฐานของอีซูซุ ทั้งหมดนี้มีความหมายอย่างไรต่อผู้ซื้อและผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ ประการแรกหากคุณเป็นคนที่ต้องการมากกว่าแค่รถกระบะอเนกประสงค์ทั่วไป หากคุณใช้เวลาไปกับการขับขี่แบบออฟโรด การลากจูงหรือการขับขี่บนเส้นทางที่ยากลำบาก Trump Extreme X สี่